สนุกเกอร์ขำๆสวัสดีครับ พบกันเฟรมที่สามครับผม ระหว่าง มอแม็กกี้กับพี่เลิศไอติมครับ เล่นกันมาสองเฟรมพี่เลิศบวกอยู่สิบเม็ดครับ มาดูเฟรมที่สามครับ ว่าแม็กกี้จะตีตื้นขึ้นมาได้ไหม หรือว่าพี่เลิศจะ ข้ามพ้นไปครับผม คู่นี้เล่นกันคะแนนละสามร้อยครับวันนี้เบาๆ บางคนอาจจะว่า เล่นจริงไม่จริง แต่คู่นี้เล่นกันมาแล้วครับผม คะแนนละห้าร้อยก็เคยเล่นกันมาแล้วครับ คู่นี้ได้เสียกันเยอะครับ ได้เสียกันเป็นแสนแล้วครับ คะแนนละสามร้อย มันเป็นปกติครับของคู่นี้ สำหรับเพื่อนๆใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสนุกเกอร์ขำๆได้สรรสร้าง ช่องพัฒนาช่อง ติเตือนอะไร ติกันมาได้ครับติชมกันมาได้ครับผม ยินดีรับคำติชม ทุกคนทุกท่านครับ จังหวะแรกแม็กกี้ ขึ้นนำก่อนครับ ด้วยแดง ลูกนี้ จะเล่นลูกไหนครับ เหลืองกับเขียว ลูกสีต่อครับเหลืองเขียว ถ้าเลือกเล่นเหลืองก็ ถ้าลงตัวสวยครับลูกนี้ เยี่ยมครับ สาม แดงลูกนี้ เหลืองกับเขียวมีโอกาสครับ โอ้โหอยากไปเลยครับผม สี เงิน เหลืองหลุมกลางก็พอหยอดได้ครับแต่น้ำเงินน่าจะง่ายกว่า เมื่อกี้ออกตัวได้ดีครับสี่แต้ม ไม่ลงครับ ไม่ลงแต่ขาว ขาวอยู่ดีครับผม สู้กันครับพี่เลิศลูกนี้ โอ้โหหายไปครับ ช็อกได้ครับพี่เลิศ ช็อกเขียว เหลือสองครับ วันนี้พี่เลือดจะ เหลี่ยมเข้าไหม ไม่เหลือครับลูกนี้ เหลือหนึ่งครับสกอร์ เหลือบไปเห็นน้ำเงินอยู่หน้าบ้านครับ ง่ายกว่าเพื่อนแล้ว สกอร์เจ้าครับ สกอร์เริ่มเจ้าแล้วครับกลับมาตั้ง ต้นสู้กันใหม่ครับผม พี่เลิศมีโอกาสได้บุกต่อครับ อือหือนิดเดียว หน้าบ้านให้แม็กกี้คืนบ้างครับ ถอยนิดๆกินเหลืองกับเขียวครับแม็กกี้ เยี่ยมครับ เหลืองเขียวช็อกได้หมดครับ อยู่ที่ว่าจะเลือกกินลูกไหน ถ้าเหลืองลงก็ได้สองแต้ม ช็อกลงได้หนึ่งแต้มเขียวลงได้สองแต้มครับ ลูกนี้ก็น่าจะเลือกเหลืองแล้วครับ แต้มต่อครับ เอา โอ้โหใส่ยึดไปหน่อยครับแม็กกี้ แต่ถือว่ามีโชคครับอยู่ ตัวไม่สวยครับ ถือว่าอยู่ดีมีโชค เข้านุกไหม เข้าสนุกครับ แม็กกี้ยังนำหนึ่งคะแนนครับ เหลืองไม่เปลี่ยนครับ โอ้โหอยู่ดีครับแม็กกี้ แม็กกี้ มีสองครับ เออตัดสินโอ้โหลูนี้ หน้าบ้านจริงๆครับลูนี้ ถูกหมูกนิดเดียวนี่ไม่ลงครับถ้าแทงแรง บางคนว่าแทงใส่แต่หมูกใส่แต่หมูก ใครจะแทงใส่หมูกครับลูกอย่างนี้ สามคะแนนครับ เกมนี้น่าจะเป็นเกมของแม็กกี้ครับ น้ำเงินเปิดหัวมา เบาๆกินเหลือง โอ้โหใส่ซะเต็มแรงครับแม็กกี้ แม็กกี้ไปได้แค่สามครับ พี่เลิศเอาไหมครับลูกเหลือง โอ้โห ไม่ใช่ปัญหาครับ โอ้โหตัว เกือบสวยครับ หยอดเลยไหม อืมหนานิดนึงครับพี่เลิศ หน้าบ้านให้แม็กกี้แล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็ลูกสองต่อของแม็กกี้ครับ เยี่ยมครับแม็กกี้ สกอร์สองเป็นสี่ครับ ช็อกหยุด กินน้ำเงินง่ายๆครับ ห้า กดตูดหนักๆมากินชมพูครับ เล่นสองชิงโอ้โห บทจะสวยก็สวยอย่างนี้ครับ ลังเลครับจะกดแรงกดเบา แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็สวยครับลูกนั้น สกอร์ห้าเหลือสามครับ พี่เลิศลังเลเหมือนกันครับพี่เลิศ เตรียมซ้อมครับ สำหรับใครหลายคน ใครเคยซ้อมก็ มองเหมือนง่ายได้ครับลูกอย่างนี้ ได้โอกาสสู้ไหมครับแม็กกี้ บางกว่าครับ พี่เลิศได้สู้คืนบ้างครับ พี่เลิศก็บางครับ แต่อยู่ยังไง โอ้โห ลูกอยู่อย่างนี้วิ่งมาเข้าสนุกครับ ถูกมันถูกแน่แต่อยู่อยู่ยังไงครับ อือหือ กดใส่สะพลเลยครับแม็กกี้ แต่ยังดีครับ อยู่ยาก สกอร์เหลือสองครับ พี่เลือดตัดสินให้ครับลูกนี้เช็ดไม่เช็ด เช็ดได้บางกว่าครับพี่เลือดขาว แม็กกี้เหลือบวกสอง อยู่ยังไง โอ้โห ลูกนี้พี่เลิศกดตูดหรือเปิดหัวดีครับ เอา เป็นไปได้ครับลูกนี้ กดหนักๆให้หลบลูกกลางไปเปลี่ยนรูมุมครับพี่เลิศ เปลี่ยนให้แม็กกี้คืนแม็กกี้มา สี่ครับ แล้วแม็กกี้ให้แทงอีกทีครับพี่เลิศ หน้าบ้านแล้วครับ กันไม่ดีครับหน้าบ้าน โอ้โห หนาหรือบางครับดูไม่ทันครับแม็กกี้ สกอร์ยังมีสี่คะแนนอยู่ครับ ใจไม่ถึง เล่นไม่ได้ครับ ต้องใจถึง ต้องดูทรัพยากรในกระเป๋าด้วยครับ ก่อนจะเล่น แต้มละสามร้อยครับ เพราะว่า สนุกต่อมือนี้ โอกาสเป็นไปได้หมดครับ เข้าสนุกแม็กกี้อีกแล้วครับ สนุก หมูหมูครับลูกนี้ เก็บกินง่ายๆครับ อยู่ยังไง อยู่ดีครับ แม็กกี้ ห้า โอ้โห ทำเหมือนง่ายครับพี่เลือด เหลือสี่ อือหือนิดเดียวครับ ไม่งั้น ได้เรื่องครับ กลางรูครับ ไม่เอาครับแม็กกี้โอ้โห หน้าบ้านหน้าเมืองก็ไม่เอาเหมือนกันครับ รอลูกขาวเปลี่ยนลูกนี้ครับ เกือบครับ ทั้งขาวทั้ง ชมพู สกอร์ยังมีสี่แม็กกี้ เลือกกันง่ายๆครับแม็กกี้ หน้าบ้านพี่เลิศอีกแล้วครับ ตรงๆไหมพี่เลิศ เอ้า โหเป็นไปได้ครับ สลับขาวครับนี้ สี่เป็นหกครับ เกมนี้พี่เลิศเปลี่ยน หลายทีแล้วครับ ยังครับแม็กกี้ สกอร์ยังหกเมตรอยู่ครับ สู้กากากลัวๆแล้วครับเลือด เปลี่ยนบ่อยเกิน โอ้โห นึกว่าลงไปแล้วครับลูกนี้ มั่วลงไหม มั่วไม่ได้ครับ ถ้าทอนคืนรู้เรื่องครับไม้นี้ ดวงดีครับแม็กกี้เกมนี้ ได้ลูกจอได้ ลูกเปลี่ยน ไม่เหลือครับ เจ็ด ตรงไหม เลดี้ไหมเหลี่ยมกำลังเข้าอยู่ เอาเกือบสลับล่างเหมือนกันครับแม็กกี้ แม็กกี้บวกอยู่เจ็ดครับ โอ้โหพี่เลือด ไม่ โชคไม่ช่วยแล้วครับ จัดไปแม็กกี้เลดี้ ไม่เอาครับ นิดเดียวครับแม็กกี้ ทำง่ายๆแล้วครับพี่เลิศ เปลี่ยนบ่อยเกิน เปลี่ยนจน กลัวแล้วครับ มาทีนี้ เลดี้ไหม ขาว โอ้โหขาวตรงอย่างดีครับ ลงไหม ไม่ลงครับ หน้าบ้านให้แม็กกี้แล้วครับ เอา ขึ้นมาถามสังหันครับแม็กกี้ ปั๊มตัวแต่เจ้าเลดี้ครับ พี่เลิศ ready ไหมโอ้โห เกือบครับ เจ็ดเหลือห้าครับ สกอร์รวมสามเฟรม พี่เลิศเหลือห้าคะแนนครับ